ขอให้นักเรียนทุกคนกล่าวเจตนารมณ์ตามข้าพเจ้า ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
เราจะส่งเสริมให้เด็กไทย
เราจะส่งเสริมให้เด็กไทย
เลิกใช้ถุงพลาสติก
เลิกใช้ถุงพลาสติก
ข้อสอง
ข้อสอง
เราจะส่งเสริมการมีจิตอาสา
เราจะส่งเสริมการมีจิตอาสา
เพื่อสร้างสังคมแห่งความสุข
เพื่อสร้างสังคมแห่งความสุข
ข้อสาม
ข้อสาม
เราจะส่งเสริมให้เด็กไทย
เราจะส่งเสริมให้เด็กไทย
รู้ทันก่อนแบ่งปันข่าวปลอม
รู้ทันก่อนแบ่งปันข่าวปลอม
ข้อสี่
ข้อสี่
เราจะส่งเสริมแนวทางป้องกัน
เราจะส่งเสริมแนวทางป้องกัน
ความรุนแรงจากการบูลลี่
ความรุนแรงจากการบูลลี่ สภาสภา
สภานักเรียน
ก้าวไกล เด็กไทย พัฒนา
เอ